สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาอัปโหลดซอฟต์แวร์ตัวใหม่ล่าสุดของ Apple iPhone กันนะคะ ก็คือ iOS สิบเจ็ด ค่ะ สำหรับ iPhone ที่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวใหม่ตัวนี้ได้นะคะ จะต้องเป็น iPhone รุ่น เอ็กซ์ เอส และใหม่กว่าเท่านั้นนะคะ ก็คือ iPhone รุ่น เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ เอส Max แล้วก็ iPhone เอส อี Generation สอง และ Generation สาม นะคะ แล้วก็ iPhone รุ่น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทุกรุ่นนะคะ สำหรับ iPhone X และเก่ากว่านะคะ ไม่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้นะคะ ก่อนที่จะมาอัปเดตซอฟต์แวร์ เรามาเตรียมความพร้อมของเครื่องกันก่อนนะคะ สำหรับขั้นแรกเลยนะคะ ก็คือควรที่จะชาร์จโทรศัพท์ไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าแบตหมดระหว่างที่กำลังอัปเดตอยู่ ซอฟต์แวร์ก็จะไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ อย่างที่สองนะคะ แนะนำให้ใช้ Wi-Fi ที่แรงที่สุดนะคะ ให้เช็คตรงบาร์ข้างบนเนี่ยนะคะ สามขีดว่าเราใช้ Wi-Fi อยู่หรือเปล่า เข้าไปเลือกใช้ Wi-Fi ได้ตรงตั้งค่าแล้วก็กดที่ Wi-Fi นะคะ จากนั้นก็เลือกใช้ Wi-Fi ที่แรงที่สุดนะคะ ถ้าถามว่าใช้คลื่นโทรศัพท์หรือ Hotspot อัปเดตซอฟต์แวร์ได้ไหม ตอบว่าได้นะคะ แต่ว่าจะช้าหน่อยค่ะ ต่อไปให้เช็คพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลนะคะ ให้เข้าไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็กดทั่วไปค่ะ แล้วก็กดพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ iPhone นะคะ ควรมีพื้นที่อย่างน้อย ห้า กิกะไบต์นะคะ เพื่อที่จะรองรับซอฟต์แวร์ตัวใหม่ตัวนี้ค่ะ ถ้าพื้นที่จัดเก็บข้อมูลมีน้อยเกินไปก็จะไม่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้สำเร็จนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีพื้นที่เหลือประมาณ สิบสี่ กิกะไบต์นะคะ ก็สามารถอัปเดตได้ค่ะ หลังจากที่เตรียมความพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มไปอัปเดตกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็คือกดตั้งค่าตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดทั่วไปค่ะ แล้วก็กดรายการอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ แล้วบนหน้าจอของเรานะคะ ก็จะเห็นว่าเครื่องของเราเนี่ยสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรได้บ้าง เราก็จะเลือกอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือ iOS สิบเจ็ด ค่ะ จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดและติดตั้งเลยนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเครื่องนะคะ จากนั้นเราก็จะเห็นข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ เราก็จะกดยอมรับค่ะ แล้วก็กดยอมรับอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วตอนนี้เครื่องก็กำลังทำการดาวน์โหลดและติดตั้งนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะข้ามไปจนเครื่องดาวน์โหลดเสร็จนะคะ กระบวนการทั้งหมดนี้นะคะ ใช้เวลารวมแล้วประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ เราจะต้องเลือกช่วงที่เรามั่นใจว่าเราจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะคะ เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงอย่างน้อยนะคะ เพราะว่าถ้าหากมีใครโทรเข้ามาหรือ เท็กซ์เข้ามาช่วงนั้นเนี่ย เราก็จะไม่ได้รับนะคะ แต่เมื่อเครื่องติดตั้งสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ เราก็จะสามารถเปิดดูข้อความแล้วก็เช็คสายที่เราไม่ได้รับได้ค่ะ ข้อมูลของเราไม่ได้หายไปไหนนะคะ สำหรับคนที่ติดต่อเรามาในช่วงนี้ ก็หายห่วงกันไปได้เลยนะคะ หลังจากเครื่องของเราได้เตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอัปเดตซอฟต์แวร์กันนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปจนอัปเดตซอฟต์แวร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เวลาผ่านไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เครื่องก็ได้ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเห็นข้อความสวัสดี เป็นภาษาต่างๆขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะปัดหน้าจอขึ้นเพื่อปลดล็อกนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านค่ะ กดปุ่มดำเนินการต่อค่ะ ต่อมาเครื่องก็จะถามนะคะว่าการวิเคราะห์ iPhone จะแชร์ข้อมูลกับ Apple หรือไม่ สำหรับก้อยจะเลือกไม่แชร์นะคะ นี่เป็นความต้องการของแต่ละคนเลยนะคะ จะเลือกแชร์หรือไม่แชร์ก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะได้รับข้อความยินดีต้อนรับสู่ iPhone นะคะ ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูอีกทีนะคะว่าเครื่องของเราอัปเดตเรียบร้อยหรือยัง กดไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็ทั่วไปค่ะ แล้วก็รายการอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะดูตรงนี้ว่าเครื่องเราอัปเดต iOS สิบเจ็ด จุดศูนย์จุดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ iOS สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ ก็มีลูกเล่นใหม่ๆหลายอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ก็ยังไงไปฝึกใช้กันนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับซอฟต์แวร์ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปก้อย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ